นี่มาดูชุด Wave 125ไฟเลี้ยวบังลมหัวฉีด 54 มิลนะครับผมชุดนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไล่ยังไงให้ GPS 138 บวก 148 บวกนะครับผมบวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นรถสไตล์รถ touring รถวิ่งทริปเลยนะครับผมเจาะจงเลยว่า touring วิ่งทริปเลยนะครับบอกได้เลยว่าอย่าให้ได้เข้าเกียร์3เกียร์4นะครับผมอย่าให้เข้าเกียร์3เกียร์4เดินแน่นอนแรงแน่นอนนะครับสำหรับสเปคเท่ากันนะไม่ใช่เอา56มาเทียบ54ไม่ใช่นะสเปคเท่ากันวิ่งแรงแน่นอนนะครับ ทำกันไปเยอะชุดแบบนี้นะครับแล้วโคตรทนเลยนะครับอันนี้เป็นวาล์วเดิมนะตอนแรกจริงอ่ะน้องเขาพี่ก็บอกว่าน้องจริงๆฝาสูบใช้ฝาเดิมก็ได้เอาฝาเดิมไปทำก็ได้นู่นนี่นั่นแต่น้องเขา เน้นว่าผมขอเป็นฝาสูบด้วยเพราะว่าผม ขี้เกียจทำแล้วก็ผมก็ทำไม่เป็นด้วยนะครับหัวฉีดนะครับผมอย่างน้อยต้อง125 ซีซีถึง150 ซีซีนะพี่บอกบวกลบประมาณนี้นะไล่แก๊สกับน้ำมัน95นะครับผมพี่ไม่บอกเจาะจงเพราะว่ามันเป็น guideline สูตรของที่ร้านนะครับผมเป็นแนวทาง แล้วก็อีก2อย่างที่ลืมไม่ได้เลยนะครับผมก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กอย่าลืมนะครับต้องมีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับแต่อย่าลืมว่าใส่ 5.5 บาร์ในเสื้อปั๊มติ๊กเดิมมันก็มี regulate ดันอยู่2.8 บาร์นะมันไม่ใช่ขึ้นว่า 2.8 บาร์ไม่เกิน3 บาร์นะครับมันไม่ใช่ว่าใส่ 5.5 บาร์แล้วจะได้ 5.5 บาร์ไม่ใช่นะครับผมแต่แรงดันท้ายไม่มีตกทำให้รถเราเนี่ย smooth หัวคันเร่งท้ายคันเร่ง ใส เร่งนี้ใส่ปั๊มปั๊มเลยนะครับผมแล้วก็ท้ายเนี่ยแรงนะครับผมอันนี้สำคัญนะ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด Wave 125ไฟเลี้ยวบังลมหัวฉีด 54 มิลนะครับผมชุดนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไล่ยังไงให้ GPS 138 บวก 148 บวกนะครับผมบวกลบอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นรถสไตล์รถ touring รถวิ่งทริปเลยนะครับผมเจาะจงเลยว่า touring วิ่งทริปเลยนะครับเพราะชุดนี้ลูกค้าเน้นมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรมี guideline แนวทางยังไงนะครับไล่อะไรบ้างแล้วก็ต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับผมให้มันวิ่ง GPS บวกลบประมาณนี้และที่สำคัญนะครับผมชุดนี้ บอกเลยว่าโคตรทนนะครับผมทนยังไงใช่ป่ะชุดนี้มีการ test มาหมดแล้วนะครับผม test มาบ่อยมากนะครับวิ่งนะครับผมไปกับประมาณ400 กว่ากิโลนะครับแบบสบายๆในวันเดียวเลยนะครับผมไปเสร็จนะครับวิ่งทริปวิ่งอะไรเสร็จ แล้วก็วิ่งกลับเลยแบบ พับคันเร่งกันอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่พังแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับอันนี้ไป อยุธยา นี่ขอบคุณมากนะครับน้องนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับก่อนอื่นก็เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลับแหวนสูบครบเลยนะครับผมนะครับใส่แข้งเดิมได้เลยอยู่แล้วนะครับ54นะครับจะเป็นคาบูจะเป็นหัวฉีดที่เป็น125บล็อกเครื่องตัวเก่าเนี่ย SIRX นะครับผมใส่แข้งเดิมได้หมดเลยนะครับ54นะครับ โอเคอันนี้ปาดหลบให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมนะครับต้องรอประเก็นกระดาษ1แผ่นนะอย่าลืมนะครับสำหรับชักเดิม ข้อควรระวังของท่อนล่างก็คือท่อนล่างเนี่ยเดิมโรงงานเลยแค่ข้อควรระวังก็คือก้านเนี่ยนะครับแนะนำว่าตรวจเช็คให้ดีว่าก้านเรายังดีอยู่หรือเปล่านะถ้าก้านยังดียังใช้ได้ก็แล้วไปแต่ถ้าก้านสึกหรอเขย่าแล้วไม่เคยมีการ service เลยแนะนำว่าต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะได้สดใหม่นะครับผม ต่อมาก็คือ cam นะครับมีพร้อม bush cam ให้เลยแล้วก็สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบไม่ต้องไปซ้อนตัวในเลยนะครับผมแล้วนี่ก็ฝาสูบนะครับนี่เปิด port เซตให้เรียบร้อยเลยนะครับผมนี่เจาะเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับทำให้เรียบร้อยก็คืออันนี้จริงๆเป็นฝาคาบูนะครับผมแต่ว่าแปลงให้เรียบร้อยแล้วเอาไปใส่หัวฉีดได้เลยได้2ระบบเลยนะครับ นี่เปิด port เซตให้เรียบร้อยใช้แบบนี้นะครับใช้แบบนี้รับประกันว่าแรงเร็วนะครับบอกได้เลยว่าอย่าให้ได้เข้าเกียร์3เกียร์4นะครับผมอย่าให้เข้าเกียร์3เกียร์4เดินแน่นอนแรงแน่นอนนะครับสำหรับสเปคเท่ากันนะไม่ใช่เอา56มาเทียบ54ไม่ใช่นะสเปคเท่ากันวิ่งแรงแน่นอนนะครับ ทำกันไปเยอะชุดแบบนี้นะครับแล้วโคตรทนเลยนะครับอันนี้เป็นวาล์วเดิมนะตอนแรกจริงอ่ะน้องเขาพี่ก็บอกว่าน้องจริงๆฝาสูบใช้ฝาเดิมก็ได้เอาฝาเดิมไปทำก็ได้นู่นนี่นั่นแต่น้องเขา เน้นว่าผมขอเป็นฝาสูบด้วยเพราะว่าผม ขี้เกียจทำแล้วก็ผมก็ทำไม่เป็นด้วยนะครับเอาที่จบที่พี่เลยแล้วก็ไปเกณฑ์ฝาทองแดงอันนี้ไปเกณฑ์ฝาทองแดงแล้วก็ไปเกณฑ์คอท่อแล้วก็ซีลกั้นวาล์วนี่พี่แถมให้นะผมและตัวแป้นแปลงนี่พี่แถมให้ไปอีกนะครับไม่ได้คิดเงินนะ อันนี้นะครับไม่ได้คิดเงินแล้วก็ต่อมาทีนี้ก็มาเรื่อง ท่อตรงนี้เราครบแล้วใช่ไหมระบบชุดข้างอ่ะถามว่าต้องทำคลัตช์มือไหมไม่จำเป็นเลยคลัตช์เท้าได้แรงด้วยนะครับผม ระบบคลัตช์ออโต้หน้าหลังต้องดีต้องสดต้องใหม่นะครับผมถ้ามันไม่ค่อยดีแล้วที่ร้านก็มีขายนะครับแผ่นคลัตช์แนะนำว่าแผ่นคลัตช์ สปริงคลัตช์แนะนำว่าต้องเป็นของแต่งจะดีมากนะครับผมของที่ร้านก็มีแต่น้องเขายังไม่ได้สั่งนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องเรือนถามว่าพี่ใช้เรือนเดิมได้ไหมพี่บอกนี้ว่าเอาเรือนเดิมอ่ะ ไปคว้านก็ได้ เอาเรือนเดิมของเดิมของมันเนี่ยไปคว้านเพิ่มใบขนาดใบก็ได้หรือหานะครับผมเรือน CBR มาใส่ก็ได้นะครับผมวิ่งได้แล้วก็ชุดนี้พี่แนะนำว่าไล่แก๊ส95นะครับผมไล่แก๊ส95นะครับ ถ้าเรื่องหัวฉีดเดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์อีกทีสำหรับน้องชุดนี้นะแต่พี่บอก guideline ให้หลายๆคนได้รู้แล้วกันนะครับอันนี้ถือว่า บอกให้แล้วกันนะครับหัวฉีดนะครับผมอย่างน้อยต้อง125 cc ถึง150 cc นะพี่บอกบวกลบประมาณนี้นะไล่แก๊สกับน้ำมัน95นะครับผมพี่ไม่บอกเจาะจงเพราะว่ามันเป็น guideline สูตรของที่ร้านนะครับผมเป็นแนวทาง แล้วก็อีก2อย่างที่ลืมไม่ได้เลยนะครับผมก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กอย่าลืมนะครับต้องมีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับรถไฟเลี้ยวบังลมเนี่ยนะครับผมต่อให้หลายๆคนใส่ปั๊มติ๊ก 5.5 บาร์พี่ก็ยังกล้าพูดว่าถ้า 5.5 บาร์ของพี่ไม่เหมือนใครแล้วก็เสถียรนะครับผมไม่กินกระแสไฟรับประกันว่าชุดไฟน้องไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมสายไฟน้องไม่ร้อนแน่นอนน้ำมันน้องไม่เดือดแน่นอนนะครับน้ำมันเดือดคืออะไรใช่ไหมบางทีปั๊มติ๊กมันทำงานหนักเกินไปนะครับผมแต่ว่าจ่ายแรงดันปั๊มติ๊กไม่ได้ตามที่เราต้องการมันก็เลยทำให้รถเรานี่ร้อน ร้อนนะครับผมปั๊มติ๊กนี่ร้อนทำให้น้ำมันเนี่ยมันมีจุดเดือดนะถังน้ำมันนี่อุ่นๆอุ่นๆเลยนะแนะนำว่าถ้าไม่เข้าใจนะผมก็ ซื้อกับคนที่เชื่อถือได้นะเพราะว่าเรื่องปั๊มติ๊กนี่สำคัญนะครับผมดึงกระแสไฟ ทุกอย่างมันจะทำให้รถเราโหลดได้นะครับแนะนำว่าให้ใช้ให้มันพอดีนะครับแต่อย่าลืมว่าใส่ 5.5 บาร์ในเสื้อปั๊มติ๊กเดิมมันก็มี regulate ดันอยู่2.8 บาร์นะมันไม่ใช่ขึ้นว่า 2.8 บาร์ไม่เกิน 3 บาร์นะครับมันไม่ใช่ว่าใส่ 5.5 บาร์แล้วจะได้ 5.5 บาร์ไม่ใช่นะครับผมแต่แรงดันท้ายไม่มีตกทำให้รถเราเนี่ย smooth หัวคันเร่งท้ายคันเร่ง ใส เร่งนี้ใส่ปั๊มปั๊มเลยนะครับผมแล้วก็ท้ายเนี่ยแรงนะครับผมอันนี้สำคัญนะส่วนกล่องเนี่ยถ้าน้องจะแปลงเป็น S4 เพื่อไป remap ก็แนะนำว่า remap รอบเอาขี่สนุกเลยนะรอบ 10,000 กับ 500 พอหรือจะเอากล่องหมกของที่ร้านก็ได้ตรงรุ่นก็มีนะครับผมขี่สนุก 10,500 พอเท่านี้ขี่สนุกนะครับหมกๆแล้วก็ใช้รอบได้พอดีนะครับผมนะครับหลังวงหลังวาล์ววิทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ เอาแหวนรองบาวาล์วของเดิมใส่เรียบร้อยก็เอาสปริงวาล์ว ใส่ได้เลยใส่ซิงเกิลวาล์วแล้วก็ใส่สปริงวาล์วได้เลยนะไม่ต้องไปซ้อนตัวในนะครับผมนะครับอันนี้แปลงให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทีนี้เรื่องสเตอร์นะครับผมยึดไว้เลยนะครับผมถ้าเป็นรถที่เป็นรถทรงทริปอ่ะนะครับผมก็จะเป็นหรือรถอะไรอ่ะเรียกง่ายๆว่ารถอะไรเนี่ยรถอะไรก็หมายถึงว่ารถที่ยางหน้ายางหลังนะครับ225นะครับอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแนะนำว่าสเตอร์นะครับยึดไว้ก่อนเลยนะครับ14นะครับผม31หรือ32ประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่มีเป็นรถอะไรนะแต่ถ้ารถเป็นรถที่เป็นรถ touring หน่อยนึงให้ขึ้น14 32หรือ33ประมาณนี้นะครับอย่าโหนสเตอร์แบบว่าเหมือนรถหัวฉีดบล็อกเครื่องใหม่ๆไม่ได้นะครับสเตอร์รอบเครื่องย่านเครื่องเรื่องเกียร์ไม่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าทำตามนี้รถเราจะตอบสนอง1 2 3 4แบบเด้งกระเด้งเลยนะครับสับกระเด้งเลยนะครับแล้วก็แรงด้วยเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวพี่ส่งให้วันนี้เลยนะครับผมทุกอย่างนะทุกเซตอะทุกชุดอะพี่จะไม่ยัดเยียดของลูกค้าพี่ก็ถามว่าทุกอย่างเรามีพร้อมไหมอะไรพร้อมไหมเรามีไหมถ้าใช้ได้ถ้ามั่นใจว่าชัวร์ก็ ตัดออกไปประหยัดงบไปได้นะครับผมก็ทุกอย่างก็ตามงบแหละนะครับผมเอาว่าเดี๋ยววันนี้พี่ส่งให้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะปั๊มติ๊กกับปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ง2อย่างเนี่ยแล้วก็ระบบชุดคลัตช์ต้องมีนะครับไม่นั้นรถไม่สมบูรณ์นะครับรับประกันว่าสับกระเด้งแน่นอนนะครับโจ๊ะแน่นอนนะครับใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะแล้วก็ TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ด้วยช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมใครที่ติดตามช่องเก่าอยู่นะครับช่องเก่าโดนแฮ็กไปนะครับก็ฝากด้วยนะครับไปแล้ววัยรุ่นโจโจ